ครับ มื้อนี้ก็พาพ่อแม่พี่น้องมาดักหนูคือเก่าแล้วครับ หมายของเราก็เป็นไร่นาครับ เพิ่นเกี่ยวแล้วครับ สองฝั่งก็สิเป็นนะครับ หญ้า หญ้าคน ผสมกับหญ้าคาครับ แล้วเราใส่จั่งซี้ล่ะครับ ครับ หนูมันสิออกมาจากนะครับ ปล่อง บรรยากาศยามมื้อแลง ที่เห็นรอยหนูอยู่นะครับ ตอนทางข้าง ที่อาจสิได้ยินเสียงนกดังแรงแหน่เด้อครับ นกมันเลี้ยงลูกอ่อนครับ นกมันร้าย บินวนวนอยู่ มื้อนี้ก็เลาะหาหม้องใส่จนวินเลยครับ มื้อนี้ก็ดาย ไปหม้องใดน้ำก็ท่วมเบิดครับ หาหม้องใส่ยากหลาย วนไปวนมาอยู่ ครับนี่เราก็ใส่ไว้ประมาณนี้แล้วครับ โอ้หายปันไก่เลยครับนกกัน ปันคักกว่าไก่แม่ลูกอ่อนครับ บินเจิดไปเจิดมาอยู่ครับ ฮอยหนูก็หลายอยู่เด้ครับน่ะ เห็นบ่ข้างคันนาน่ะ ฮอยหนูก็ทรงมีอยู่ครับ จักสิเป็นจั่งใดล่ะ หมายนี้ก็เคยมาใส่คือกันครับหมายน่ะ มันก็ มาใส่แล้ว ฝนมันแรงหลายนะครับฝนตกแรงหลาย ก็ได้หนูไปบ่กี่ตัวดอกครับ ได้ไปจักตัวบ่ก็จำบ่ได้แล้วล่ะ มื้อนี้ก็ถือว่าอากาศดีเติบอยู่ครับ ฝนบ่ตก ก็พอดีกับ แก้มือใหม่ครับ เป็นจั่งใด ว่ามันฮอย หนูเหรอครับน่ะ ออกจากรูน่ะครับฮอย บืนเข้าบืนออกอยู่น่ะครับ บืนเข้าบืนออกอยู่ เบิ่งครับฮอยเต่าใหญ่ครับ ฮอยเต่าใหญ่ครับ ย่างผ่าไร่นาเพิ่นไปเลยครับ โอ้ยตัวใหญ่คักเติบคือกันล่ะครับ ตะเว็นก็ ใกล้ค่ำแล้วครับ ใส่ไว้จั่งใดน้อมันก็ดอนบ่ รกปานใดนะครับ ไปใส่ไว้นี่ละโลดอะ ฮอยทางมันมาจากหั้นน่ะ ผมก็ที่ดักไว้ซื่อนี่แหละครับ ฮอยมันออกมาจากหม่องหูที่เฮาว่านะครับ ออกมานี่ละ ลองเบิ่ง ไปหาหม่องก็ หายากไปครับมื้อน่ะ ไอ้หม่องใดน้ำก็ท่วมเบิด ใส่ไว้นี่นะครับก็ถ้าลุ้นนำกัน ครับ ประมาณ ประมาณสองทุ่มกว่าๆเด้อครับ เห็นบ่ครับนกกันน่ะมันฮ้องใส่อยู่นะครับ บ่ย้านคนปานใดดอกเดะครับปานไก่แม่ลูกอ่อนคือกันเดะน่ะ ก็ถ้าลุ้นนำกันครับ ประมาณสองทุ่มกว่าๆครับว่า สิมีโต บ่ครับ มีความหมานบ่ครับ โอ้บินมาหาคนเลยครับนกอันนี้ก็ได้ นะครับเบิ่ง ว้าโอ้มันบ่ย้านแท้ครับ ครับเห็นบ่ บินเข้าหาคนเลยครับ ครับ สองทุ่มเด้อครับจั่งค่อยสิพามายามครับ สิใส่ไปอีกจักหน่อยก่อนครับเดี๋ยวมันสิค่ำก่อน ครับผมมื้อนี้ก็พาพ่อแม่พี่น้องมายามหนูคือเก่าแล้วครับ ก็ ได้เวลาสองทุ่มกว่าแล้วครับ ไปครับไปยามหนูนำกันครับ ครับ เรียบร้อยแล้วครับหลังแรกเขาก็ได้ โอ้ติดใหม่ๆเลยครับ ตอนนี้เรื่อยอยู่ โอ้ตัวใหญ่อยู่ครับหนูท้องขาวแต่ของตัวใหญ่ครับ ครับตัวแรกเขาครับ งามเลยครับ ครับก็ลุ้นไปนำกันเลยครับ หม้องนี้ก็บ่ได้ ถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งนะครับ นี่เป็นป่าหญ้าขนครับ ใส่บ่หลายหลังอันนี้ครับ มันมาใส่ก็เลยบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งครับ ฮอยกัดหญ้าหลายอยู่ครับจักสิเป็นหนูหยังเด้อ หลังนี้ก็ซื่อๆอยู่ครับ มื้อนี้ก็เป็นข้าวโพดขาวครับ เหยื่อข้าวโพดอย่างเดียวเลยครับ เพราะว่า บ่ได้ใส่ขี้ไต้ญ้อน เบิ่งหนูมันบ่เป็นตาใหญ่ปานใดนะครับ หาหม้องใส่ก็โอ้ ลำบากหลายครับหาหม้องใส่น้ำมันท่วมป่าหลายหลาย พอได้หาหม้องใส่ได้ครับจนวิน วนหาหม้องใส่ หลังนี้ก็ซื่อๆอยู่ครับ ครับเป็นฮอยกัดหญ้าบ่ ครับฮอยกัดหญ้าเต็มไปเบิดเลยครับ ก็ใส่ไว้ติดกันเลยครับ จักสิเป็นหนูหยังครับหนูกัวหรือ หนูท้องขาวก็บ่รู้นะครับ หลังนี้ก็ใส่ไว้เป็นฮอยกัดหญ้า ลุ้นนำกันไปเรื่อยๆนะครับ โอ้ยยุงหลายครับ ป่ามันชื้นแหน่นะครับ ป่ามันเปียก หาหม้องใส่บ่ได้ครับก็เลย เพราะว่า มันได้มาแล้วก็เลยใส่ไปนะครับ ก็บ่มั่นใจปานใดหรอกครับ นี่ก็ซื่อๆอยู่ หลังนี้นำกันครับ โอ้ครับ เบิ่งมันมาปีนกลับเราครับ แน่นอนแต่ว่า ปีนกลับ <laughs> หลังแดงก็ปิ้นกลับ เขาห่วมที่กินเหยื่อนะครับ ครับ รุ่นหลังสุดท้ายนำกันครับ ของหมายนี่ ตายไปนะครับ บ่ทันตายครับ จัดการอย่าบาก่อนเด้อครับบ่ทันตาย ผมใส่หกหลังได้สองตัวครับ หมายแรกเขาครับ มันหมานครับ ไปรุ่นน้ำกันหมายสองครับ ครับก็มาฮอดหมายสองแล้วครับก็บ่ไกลกันปานใดครับ รุ่นน้ำกันหมายสองครับ ฟังนี่แบบ เพิ่นนั้นโอ้เบิ่งเขียดครับตัวบักใหญ่เลย เห็นบ่ เขียด ครับคุ้นๆครับ เพิ่นก็หว่านเข้าไปกำลัง โป่งครับ นะ ย่างกายหมายแล้วครับ ซื่อๆอยู่ มื้อนี้ก็ ใส่เป็นข้าวโพด ซื่อๆเลยครับ น้ำยาน้ำหยังก็บ่ได้ใส่ครับ หัวเชื้อก็บ่ได้ใส่ดอก เป็นข้าวโพดขาวครับมื้อนี้ ฝั่งสองเราก็ซื่อๆอยู่ครับ จั่งใดน้อหมายสอง นี่ซื่อๆอยู่ครับ เบื้องหลังนี่นำกันครับ เห็นบ่ครับ เรียบร้อยแล้วครับ หมายสองเรา โอ้ โหเมียงเขาดัง หูขวากำลังงามเลยครับ โอ้ตัวกำลังงามเลยครับ จัดการอย่าบากกันเด้อครับ โผมตัวที่สามของครับ โอ้ติดใหม่ๆเลยครับ ครับ ติดใหม่ๆเลยครับ ตัวใหญ่อยู่ครับ ครับรุ่นไปน้ำกันต่อไปครับ ก็ได้สามแต้มแล้วนะครับมื้อน่ะ
ทุกคนมันเลือกสายบ่ผม
บ่ได้ใส่แต่ ลูกร้อนนี่ ครับ ทางนี้ก็ซื่อๆอยู่ครับ โอ้เขียดหลายๆครับ เขียดในไร่นา เพิ่นหว่านข้าวแล้วนะครับ เดี๋ยวมื้ออื่น ก็สิพาพ่อแม่พี่น้องมาจับเขียดแล้วครับผม เขียดอะ มื้ออื่น สิมาจับเขียดเบิ่งก่อนครับ เขียดหลายๆ ลุ้นหลังนี้นำกันครับ ว่าซื่อๆอยู่ครับ โอ้เขียดอีโม่ครับผมเต้นดองแดงดองแดง ครับ เห็นบ่ โอ้คุ้นเลยครับ เขียดหลายๆ ตาเขียดเต็มเลยนะครับไร่นาที่เพิ่นหว่านข้าวแล้วนะ ครับเขียดอีกอะโอ้หลายๆพ่อแม่พี่น้องเอ้ย คุ้นอีกต่างหาก ลุ้นหลังนี้นำกันครับ ซื่อๆอยู่ครับ ฝนก็บ่ตกครับมื้อนี้ ไคแหน่ ฝนบ่ตก แต่ก็อ้าวแล้วครับร้อนแล้ว ตอนนั้นก็ซื่อๆอยู่ หากินก็มีมื้อหมานมื้อบ่หมานเนาะครับ นี่ก็หมานอยู่ครับหมานบ่หลาย นี่ก็ซื่อๆอยู่ครับ คันบ่ได้จักโตจั่งค่อยว่าบ่หมานครับอันนี้ก็ได้มาสามโตแล้วครับ หมานอยู่หมานบ่หลาย มื้อนี้ก็ใส่กับบ่หลายปานใดเนาะครับ หาหม้องใส่ก็บ่มี หาหม้องใส่ยากเลยครับ หลังสุดท้ายเราแล้วครับ ไปใส่ละกับประมาณยี่สิบหลังครับ หมาก็เห่า ก็มีความหมาน ฝากพี่ฝากน้องอยู่ครับคืนนี้ก็ได้ ก็ได้สามตัวครับ ก็ที่ สรุปยอด ให้เบิ่งเด้อครับ ผมสามตัวงามๆเลยครับ โอ้ก็ติดใหม่ๆซุตัวครับตัวหนึ่งบ่ทันตายสองตัวก็ติดใหม่ๆครับ มีความหมานฝากพี่ฝากน้องอยู่ครับคืนนี้ก็ได้ ถ้าลุ้นนำกันครับประมาณ ที่ ตีสี่ครับอาจจะมายามเบิ่งอีก ก็ขอบคุณทุกการติดตามเด้อครับ เข้ามาใหม่ก็ดีครับ ขอบพระคุณหลายๆครับผู้ใดเข้าติดตาม เพราะว่าคนใหม่คนเก่าครับ เป็นกำลังใจให้กันละครับ อ่า จั่งใดก็คอมเมนต์เข้ามาเป็นกำลังใจให้กันครับ บางเที่ยก็ที่บ่ทันเห็นปานใดครับ เพราะว่าบ่ค่อยมีเวลานี่ปานใดคือกันครับ ก็เฮ็ดงานไปนำครับ ว่างก็ได้มาดักหนูให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งครับ อ่า ขอบคุณทุกกำลังใจแล้วครับ คลิปนี้ก็ลาพ่อแม่พี่น้องไปเพียงเท่านี้เด้อครับ